สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังที่ฟังจากทางสถานีวิทยุจุฬาและท่านผู้ชมที่ชมจากทาง Facebook และ YouTube ซี ยู Radio Channel ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบตัวเราค่ะ รายการนี้สนับสนุนโดย ศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมีท่านอาจารย์ทวีวงศ์ศรีบุรี และดิฉันสุชนา ชวนิชย์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ค่ะ ก็หลังจากที่เรา work from home มานานนะคะ ตอนนี้ก็อะไรต่างๆก็เริ่มเปิดกันมาแล้วนะคะ แต่แน่นอนปัญหาที่สำคัญอันหนึ่งนะคะ ที่ทั้งกรุงเทพเองก็ให้ความสนใจเยอะนะคะ และต่างจังหวัดก็ให้ความสนใจเยอะก็คือในเรื่องของขยะ ขยะเราจริงๆ ถ้าทุกท่านลองดูนะคะ มันก็ไม่ได้ลดไปกว่าเดิมเลย มันอาจจะมากขึ้นด้วยซ้ำในช่วงที่เรา work from home หรือช่วงโควิดนั่นเอง วันนี้เราก็จะมาคุยกันนะคะว่า เอ๊ะ จริงๆ แล้วช่วงที่ผ่านมาถึงแม้ว่ามันจะมีการจัดการที่ดีก็ตามเนี่ยนะคะ สถานการณ์ของขยะ โดยเฉพาะของในประเทศไทยในกรุงเทพของเราเอ่อหรือบริเวณใกล้เคียงเนี่ยตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมฤดีจิตประไพ ท่านอาจารย์ตอนนี้เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อาจารย์ขาเมื่อพูดถึงขยะ แหม อาจารย์คิดว่าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ เอ่อ ในเรื่องของการจัดการขยะในประเทศเรา และโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ ก็ต้องยอมรับว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนทุกฝ่ายนะคะ ก็พยายามทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้นะคะ ทางภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้ประกอบการ แล้วก็ผู้บริโภค แต่ว่าอย่างที่เราทราบนะคะว่าที่ผ่านมาก็มีเรื่องของโควิด
ค่ะ
ก็เลยทำให้เราการวิถีชีวิตที่จะต้องพึ่งพาพวกโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรจุภัณฑ์อาหารที่ใช้ครั้งเดียวทิ้ง
อืม
ซึ่งก็หลีกไม่พ้นพวกพลาสติกนะคะ
ค่ะ
ก็ก็ยังเป็นปัญหาอยู่มาก แล้วก็เพิ่มขึ้นสูงมากในช่วง ช่วงโควิดรอบหลังระลอกหลังที่เกิดขึ้นนะคะ
อืม
ก็หลังจากที่พอเริ่มเปิดเมืองทุกคนก็อาจจะออกไปเที่ยว
ใช
หลายๆคนพอไปทะเลปุ๊บเราก็จะเห็นสภาพที่น่าเศร้าใจตรงที่ว่าเราก็จะเห็นขยะลอยมากับน้ำบ้าง
่
ในแม่น้ำบ้างในอะไรบ้าง ซึ่งในส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นการชี้ให้เห็นว่าระบบการจัดการเนี่ยมันเริ่มมีปัญหาแล้ว คือมันอาจจะมากเกินไปซะจนไม่สามารถจะมีประสิทธิภาพจัดการได้ได้ไหวนะคะ
ค่ะ อืมค่ะจริงๆเมื่อกี้อาจารย์เอ่อพูดเกี่ยวกับในเรื่องของเรื่องไปทะเล
ค่ะ
อาจารย์คะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเพิ่งไปทะเล
ใช่ อืม
ตอนเนี้ยหลายคนเปิ้ลเชื่อเลยว่าจะเห็นนอกจากขยะที่เราเคยพบแล้วนะคะมันจะมีขยะอีกประเภทหนึ่งที่มาตอนนี้ก็คือ
ใช่ หน้ากาก
หน้ากากแหมซึ่งบางทีพออุ๊ยเยอะนะอาจารย์ซึ่งเปิ้ลคิดว่าหลายครั้งบางทีเขาเขาเขาไม่ตั้งใจที่จะทิ้งอะเนาะแต่บางทีเล่นๆไปเขาก็ตกพอตกปุ๊บ
เยอะมากค่ะ ใช
มันพัดไป่บางทีมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยตายละมันคือเชื้อโรคนะต้องขอโทษนะใช่ไหมคะอ่าค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะอันนี้อันนี้ที่น่าสนใจคือตัวเองก็ได้ไปทะเลมาเหมือนกันในช่วงแบบเมื่อเมื่อประมาณเดือนที่แล้วสิ่งที่จากเมื่อก่อนนี้เวลาเราออกภาคสนามหรือเราไปที่ตามชายหาดเราก็จะเจอพวกขยะพลาสติกอะไรถุงขนมอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าอย่างที่อาจารย์เปิ้ลว่าเลยคือเราเห็นพวกหน้ากากประเภทใช้ครั้งเดียวทิ้งแล้วก็หลอดเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยเรา
ค่ะ อืม อืม
เนื่องจากไม่อยากจะใช้ภาชนะปะปนร่วมกับผู้อื่นก็เลยมีการใช้หลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอีก
ก็เพิ่มเพิ่มมากด้วยเหมือนกันแล้วก็อย่างเรื่องหน้ากากอนามัยอย่างเงี้ยก็เป็นที่น่ารังเกียจที่บางครั้งมันก็รู้สึกรังเกียจที่จะไปหยิบไปเก็บอะไรอย่างงี้ด้วยซ้ำซึ่งอันนี้ต้องเป็นปัญหาที่เราต้องจัดการค่ะ
อืม ใช่เลยค่ะอาจารย์อาจารย์พูดทำให้เปิ้ลคือคือเราเองเวลาเราเห็นขยะเราก็อยากเก็บเนาะแต่ว่าพอ่พอพูดถึงหน้ากากปุ๊บอะจริงๆถ้าแยกขยะเขาอยู่ในถังแดงมันก็ทำให้เรารู้สึกเอ๊ะจะเก็บดีหรือไม่เก็บเนาะมันก็เลยเปิ้ลว่ามันก็เลยทำให้เรารู้สึก
ใช
พฤติกรรมที่เราอยากที่จะ ช่วยกันรักษามันมันมันลดลงไปหรือเปล่าอาจารย์
ใช่ คือคือในมุมนึงเนี่ยเราเราก็พยายาม
อืม
ตรงที่เก็บขยะแต่ว่าต้องยอมรับว่ามันคือปลายทางนะคะอาจารย์ว่าพอถ้าถ้าปลายทางเนี่ยเก็บเท่าไหร่ก็ไม่ไหวจริงๆเพราะมันเยอะมากแล้วมันก็กระจัดกระจายแต่ถ้าสมมุติว่าเราย้อนกลับทางขึ้นมาแล้วมาดูที่
ใช่ อืม
กลางน้ำหรือว่าต้นน้ำเนี่ยก่อนที่เขาไปอยู่ก่อนที่พวกขยะเหล่านั้นจะกลายสภาพไปอยู่ในสถานที่เหล่านั้นเนี่ย
อืม
มันน่าจะมีวิธีการจัดการได้ดีกว่านั้นนะคะ
อ่าค่ะอาจารย์พูดถึงเมื่อกี้ต้นน้ำกับกลางน้ำเออหลายท่านอาจจะสงสัยเอ๊ะกลางเดี๋ยวค่อยค่อยต้นน้ำกลางน้ำมันคืออะไรคะอาจารย์คะที่อาจารย์พูดถึง
ค่ะ อืม ค่ะก็คือถ้าอย่างปลายน้ำอย่างที่เราก็คงเห็นตามสภาพแวดล้อมที่มันไปปะปนแล้วแต่ว่าถ้าอย่างกลางน้ำเนี่ยก็คือเรื่องของเทศบาลหรืออะไรที่เขาจะต้องมาจัดเก็บรวบรวมขยะตามที่ต่างๆเพื่อเอาไปเข้าสู่กระบวนการในการจัดการต่อไปหรือว่าแยกขยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นพวกลักษณะรถนะคะรถขยะที่เราเห็นตามท้องถนนที่เขาจะมารวบรวมจากตลาดสดหรือว่าย่านชุมชนเอาไปที่หลุมฝังกลบหรือว่าโรงที่จัดการแยกขยะอันนี้จะถือว่าเป็นกลางน้ำค่ะอาจารย์แต่ว่ากลางน้ำก็ย่อมมี
อ่า อืม อืม ค่ะ อื มค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอะความสามารถในการจัดเก็บเหมือนกันถ้ามากไปก็ไม่ไหวมันต้องย้อนกลับมาที่ต้นน้ำค่ะ
เพราะว่าจริงๆหลายคนก็บอกนะอาจารย์มันเชื่อเหลือเกินว่าหลายท่านก็คงได้ยินบอกว่าเราแยกเราแยกแล้วแต่ผลสุดท้ายพอกลางน้ำตรงนี้แหละที่เอาไปผสมกันเราก็ไม่รู้นะว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
อันนี้อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของการสื่อสารอะไรขององค์กรนิดนึงตรงที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในกลางน้ำเนี่ยเขามีการแยกอยู่นะคะว่าพอไปถึงก็จะมีการจัดการมีโรงแยกขยะเพียงแต่ว่า
อืม อืม
เราอาจจะไม่ได้ไปรู้ไปเห็นในฐานะที่เป็น เราก็เป็นหนึ่งในผู้ผลิตขยะเหมือนกันเราก็มีจิตเจตนาอันดีที่จะแยก
อืม
แล้วเราก็ไปเห็นรถขยะเราก็เห็นว่าเขารวมๆกันก็เลยแบบเอองั้นฉันก็ไม่แยกดีกว่า
แต่เขาบอกว่าเขาเขาเขาแยกกันในข้างในที่เรามองไม่เห็นใช่ไหมคะ
แต่จริงๆเขาเขาไปแยกกันโดยที่เราไม่เห็นนะคะอาจารย์แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าย้อนมามากกว่านั้นแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะไปมองว่าเราฉันแยกแล้วเธอไปรวมแต่ถ้าถอยมากว่านั้นอีกก็คือตัวเราเอง
อืมค่ะ อืม
ก่อนที่เขาจะไปมีสภาพเป็นขยะ
ค่ะ
ก็คือเริ่มที่บ้านเราเอง
ก็คือต้น
ก็คือแทนที่เราจะไปใช้ของแล้วใช้แล้วทิ้งเราก็พยายามใช้ของที่เอากลับมาใช้ได้ใหม่นั่นก็คือเราลดตั้งแต่ต้นทางตรงนั้นแล้ว
อืม ค่ะ อืม อาค่ะเพราะจริงๆต้นทางจริงๆมันก็มีทั้งจากตัวเราเองกับ
ค่ะ
เอ่อผู้ประกอบการ
ใช่
ก็ก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์ยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะอย่างตัวตัวเราเองเราเรารู้อยู่แล้วเนาะอย่างผู้ประกอบการเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำไงได้บ้างนะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ผู้ประกอบการตอนนี้ที่เราเห็นก็มีหลายแบบนะคะอาจารย์อย่างที่ผ่านมาก็คือมีการผู้ประกอบการที่เป็นผู้ค้าปลีก
อืม
ตอนนั้นก็จะมีช่วงหนึ่งที่แบบลดการใช้ถุงประเภทก๊อบแก๊ปใช้แล้วครั้งเดียวทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
อา ค่ะ
ก็ก็ก็ได้รับการตอบสนองจากผู้ประกอบการกลุ่มนั้นพอสมควรแต่อาจจะมี เปลี่ยนรูปแบบไปบ้างในการแจกลักษณะถุงแต่ว่าอันนึงผู้ประกอบการที่เราอาจจะลืมมองไปก็คือผู้ประกอบการร้านอาหาร
อืม อาค่ะ
ซึ่งร้านอาหารกลุ่มนี้ ในช่วงโควิดเนี่ยต้องยอมรับว่าเราสั่งอาหารออนไลน์สั่งอะไรกันก็จะมีของพวกนี้มาเยอะมากแต่ว่าสำหรับตัวเองที่ได้ไปเห็นมาเนี่ยค่ะเป็นผู้ประกอบการร้านอาหารที่เขาเขาลองเริ่มด้วยตัวที่ตัวเขาเองก่อน
อืม
ว่าเอ่ออย่างเช่นในเรื่องของ ติดป้ายไว้หน้าร้านเลยว่า ถ้าถ้ากรุณาสั่งแต่พอพอเหมาะพอควรนะทานให้หมดเพราะว่าหลายครั้งบางทีเราก็โมโหหิวไปถึงแล้วเราจะสั่งเยอะๆแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เอากลับบ้านแต่เอากลับบ้านเนี่ยก็ไม่ได้คิดอีกว่าจะเอากล่องหรือเอาอะไรมาใส่ก็จะไปให้ผู้ประกอบการเนี่ยเขาต้องเตรียมให้เราซึ่ง
อาค่ะ ใช่ๆ อืม
ก็ก็อย่างว่าก็จะเป็นลักษณะของกล่องพลาสติกกล่องกระดาษอะไรก็ว่าไปแต่ว่า
อืม
มันจะดีกว่านั้นถ้าถ้าเราย้อนกลับมาเออลองพก
อืม
ปิ่นโตหรืออะไรไปเองอะไรเงี้ยติดรถของเราไว้ก็จะช่วยได้มาก
อา
ค่ะ
ค่ะอันนั้นก็คือถ้าเราทำได้ตั้งแต่ต้นทาง
ใช
ล่ดในเรื่องของการที่จะเราจะก่อให้เกิดขยะสร้างขยะตรงนั้นมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมคะอาจารย์ขาเปิ้ลทราบว่าแบบว่าล่าสุดอาจารย์ไปเจออะไรมาคะอาจารย์ขา
สร้าง ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เลยอันนี้ก็เลยจะมาบอกเอ่อมามาเล่าอะนะคะเพราะว่าในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเราไม่ได้ไปไหนเลยแล้วพอเราจะไปไหนทีเนี่ยเราก็จะต้องไปดูว่าเอ้ยเราจะไปที่ไหนที่ปลอดภัยมีมีอาหารที่เราอยากจะทานใช่ไหมคะอาหารร้านอาหารเนี่ยสำคัญอยู่แล้วแต่ว่าก็อยากจะไปอย่างเป็น
อืม ใช่
ผู้บริโภคที่มีความรับผิดชอบด้วยก็เลยได้ไปเจอโชคดีมากได้ไปเจอร้านอาหารร้านหนึ่งค่ะอาจารย์ที่เขามีนโยบายในการลดตั้งแต่
อืม ค่ะ
food waste แล้วก็เรื่องของขยะประเภทใช้ครั้งเดียวทิ้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลาสติกค่ะ
อา ค่ะ คือเขาไม่ใช้เลยเหรอคะ
เอ่อเขาเท่าที่ทราบนะคะก็คือเขาจะให้ความ เข้าใจกับผู้บริโภคก่อนก่อนที่จะมาว่าแบบถ้าจะมาในกรุณาเตรียมปิ่นโตมาด้วยนะคะหรือว่าถ้าสมมุติว่าถ้าทานไม่หมดก็เอากลับไปใส่ปิ่นโตของตัวเองกลับไปหรือว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็สามารถใช้คำว่า
อืม
เขาเรียกอะไรมัดจำมัดจำปิ่นโตของทางร้านแล้วก็ใส่ใส่อาหารกลับไปบ้านได้
อ่าค่ะ
ก็แล้วเสร็จแล้วก็เอามาคืนได้แล้วก็ได้เงินคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นนโยบายที่ดีค่ะ
อ่า ค่ะ อันนี้ที่ร้านเขาทำเอ๊ะแต่เพิ่นเห็นว่าร้านเขาอยู่ตรงสมุทรปราการนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามาจำเสร็จแล้วเราต้องกลับไปหาเขาอีกเนาะ <laughs> แล้วไปทานกับเขาอีก
ที่ร้านเขาทำ ใช่ ใช่ค่ะ แล้วที่ที่อาจารย์เปิ้ลน่าสนใจมากคือเป็นร้านอาหารทะเล
อ่าค่ะ
ร้านอาหารทะเลเนี่ยยิ่งเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลอยู่แล้วเนี่ยบางทีเราเราเศร้ามากเลยที่เราเห็นคนกินอาหารแล้วเหลือทิ้ง
ใช
เพราะเรารู้ว่ากว่าจะได้อาหารทะเลมาอยู่ในจานเราเนี่ย
่ อืม
มันคือทรัพยากรมหาศาลที่ต้องลง
อืม
แล้วก็พลังงานด้วยนะคะกว่าจะเอาเรือไปจับมาได้เนี่ย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นทางร้านเนี่ยเขาก็จะสนับสนุนให้เราบริโภคแต่พอดีพออิ่มแต่ถ้าไม่หมดจริงๆก็เอาเอากลับโดยเอาเอาปิ่นโตกลับไปอะค่ะ
อืม ค่ะแต่แต่ว่าเราสามารถเหลือได้ใช่ไหมอาจารย์อย่างเช่นว่าเราเราสั่งเอ่อหอยแมงภู่อย่างเงี้ยเรากินแต่เนื้อเนอะแต่เปลือกเราต้องเหลือนะ <laughs> ใช่ไหมคะเหลือเปลือกนะไอ้บอกกินหมดเอาตายแล้ว
เหลือเปลือกเหลือเปลือกได้ค่ะ <laughs> ค่ะอาจารย์
อ๋อ แต่ว่าเขาก็รณรงค์แต่ว่าถ้าเกิด่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอ่อ
ใช
ตอนที่สองเดี๋ยวเราจะไปคุยกับทางร้านแต่ถามอาจารย์ก่อนค่ะว่าแล้วตอนที่อาจารย์ไปทานเนี่ยอาจารย์ทราบทราบหรือเปล่าคะว่าร้านเขาเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ก็พอจะทราบอยู่บ้างเพราะเดี๋ยวนี้ชีวิตก็มีรีวิวใช่ไหมคะอาจารย์แต่ละท่านผู้บริโภคทั้งหลายเนี่ยก็จะมีโอกาสได้
ค่ะอืม
ได้ข้อมูลของร้านที่ไปทานก่อนอาจอย่างน้อยๆก็คือเวลาเราจะไปไหนต้องให้ปลอดภัยใช่ไหมคะสถานที่โล่งโปร่งอะไรสบายแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ที่สำคัญคือการบริการนู่นนี่
อืม
ก็ก็คือที่ที่อ่านในรีวิวเนี่ยก็พบว่าเขาจะ ดูแลเรื่องนี้เป็นพิเศษในเรื่องของการบริโภคให้หมดกินสั่งมากินให้หมดแล้วก็
ค่ะ
กล่องพลาสติกอะไรอย่างนี้ก็จะไม่มีค่ะ
อ่า แล้วเป็นไงคะถามอาจารย์ตรงๆรีวิวที่ออกมาโอเคไหม
<laughs>
อันนี้เราพูดกันตามตรงเลยเนาะ
อ่านอ่านแล้วก็เห็นใจท่านผู้ประกอบการค่ะว่าด้วย
อืม
เจตนาอันดีนะคะที่จะมีความรับผิดชอบแล้วก็เคารพ
ค่ะ
ต่อโลกใบนี้นะคะรับผิดชอบเรื่องสิ่งแวดล้อมแต่ว่าก็อาจจะเผชิญกับปัญหาความไม่เข้าใจของผู้บริโภคบางท่านที่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจเจตนารมณ์ของผู้ผู้ผู้ประกอบการก็อาจจะโดน
อื
บ่นนิดหน่อยค่ะแต่ว่าก็หวังว่าเมื่อถ้าผู้บริโภคเนี่ยเปิดใจแล้วก็ได้ลองไปสัมผัสดูก็จะเห็นเจตนาอันดีแล้วก็ความตั้งใจของผู้ประกอบการที่เขาอยากจะทำเพื่อโลกของเราอ่ะไม่ใช่แค่เพื่อไม่ได้คิดว่าเรื่องของต้นทุนหรือว่ากำไรตรงนั้นค่ะ
ม ค่ะ ค่ะใช่อาจารย์อาจารย์อาจารย์ยก issue ที่ที่เปิ้ลว่ามันมันคือมันมันมันเป็นประเด็นจริงๆนะแต่ถามว่ามันเป็นปัญหาไหมมันคงไม่ได้เป็นปัญหาแต่เนื่องจากว่าเราเคยชินกับความสบายอะไรทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อมันก็ไม่แปลกใจเลยที่ว่าพอเราจะพยายามทำให้มันดีอะเนาะแต่หลายๆคนก็ยังไม่เคยชินมันก็เลยมีเสียงสะท้อนออกมาเป็นอย่างนั้น
ใช่ ใช่ ค่ะก็คงต้องเป็นการปรับพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ
ใช่ ค่ะอืม
แล้วก็ในฐานะพวกเราก็ต้องไปให้ อะไรนะการสนับสนุนผู้ประกอบการที่เขาให้ความสำคัญเรื่องนี้หากเราต้องการให้โลกเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเราก็ควรจะไปสนับสนุนคนที่เขาทำดีให้เขามีกำลังใจทำต่อไปค่ะ
ใช่แหมอาจารย์ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วเปิ้ลเห็นด้วยอย่างยิ่งแล้วเปิ้ลเชื่อเหลือเกินว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านก็เห็นด้วยอย่างยิ่งว่าจริงๆถ้าถ้ามีคนเริ่มทำตรงนี้แล้วอ่ะถ้าเราไปช่วยสนับสนุนแล้วแน่นอนช่วยกันมันก็จะช่วยทำให้ทั้งสังคมธรรมชาติสิ่งแวดล้อมมันมันดีขึ้นนะคะก็แหมต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์มากๆเลยนะคะแล้วตอนนี้เดี๋ยวตอนหน้าเราจะไปเจอร้านอาหารที่อาจารย์ไปมากันนะคะแล้วไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ว่าเขาทำไมเขาถึง
อืม
นี่เริ่มตรงนี้แล้วมันมี
ค่ะ
feedback ยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ ถ้าถ้าจะกล่าวนะคะก็อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางเทคโนโลยีจุลินทรีย์เพื่อการบำบัดมลพิษทางทะเลค่ะที่ที่เปิดโอกาสให้เราได้มาทำงานวิจัยที่ทำให้เราได้ไปเห็นต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำของเรื่องปัญหาขยะพลาสติกในบ้านเราค่ะอาจารย์
ค่ะ อืม โอเคค่ะค่ะสำหรับช่วงนี้ก็คงต้องขอลาท่านอาจารย์ไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าของร้านนะคะที่ท่านอาจารย์สมฤดีพูดถึงกันค่ะค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะและตอนนี้เราก็มาอยู่กับในสายกับคุณมนัทยา นรินทร์สุขสันตินะคะท่านเป็นผู้ก่อตั้งและบริหารงานร้านอาหารสายลมบางปูจังหวัดสมุทรปราการค่ะสวัสดีค่ะคุณมนัทยาค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ
ค่ะเมื่อกี้เนี่ยนะคะเปิ้ลได้มีโอกาสถามอาจารย์เต้ยอาจารย์สมฤดีนะคะเกี่ยวกับร้านอาหารของคุณมนัทยาแล้วเปิ้ลรู้สึกแบบโอ้ชื่นชมมากๆเลยเปิ้ลเลยอยากที่จะทราบว่าเอ๊ะมันมีจุดอะไรที่ทำไมคุณมนัทยาถึงหันมาในการที่จะพยายามลดเศษขยะอาหารนะคะอาจารย์ค่ะ
อ๋อ เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งเนาะว่าทุกวันนี้เนี่ยข่าวสารข้อมูลต่างๆเนี่ยเราทั่วถึงกันไปหมดเลยทีนี้เมื่อสักย้อนไปอาจจะเป็นหลักสิบปีเนาะ
ค่ะ
พอเราเราได้ยินข่าวเอ๊ะโลกร้อน
ค่ะ
เออโลกวิกฤตขยะเยอะเราก็เอ๊ะเจอเอ๊ะเอ๊ะอะไรนะ ค่อยๆฟังค่อยๆดูค่อยๆคิดเฮ้ย ไอ้การบริโภคของเราเนี่ยมันมีส่วนหนึ่งเนาะ เราก็กลับมานั่งคิดอะค่ะเพราะว่าเหมือนกับ
ค่ะ
เข้าใจวงจรของเขาทั้งหมดว่าโลกร้อนมันเป็นยังไงโลกหายนะมันเป็นยังไงเราก็กลับมานั่งคิดคิดแล้วรู้สึกเอ้ยเฮ้ยมันก็
อืม
common sense อ๋อไอ้ขยะไอ้การบริโภค เราเนี่ยแหละคือส่วนหนึ่ง คือเราคือคนขายอาหารเนาะเราก็ต้องมีขยะมีแพคเกจจิ้งมีอะไรต่างๆนานาเอ๊ะ เราจะทำอะไรได้ดีเนาะ ใครจะทำอะไรได้บ้างคราวนี้ด้วยความที่เราก็คิดแบบหลักธรรมะเนาะ เราทำอะไรได้ ก็เลยมานั่งคิด เอ๊ะ ไม่ได้แล้ว เราเหมือนเป็นต้นทางหนึ่ง เป็นผู้มีส่วนร่วมคนหนึ่งเลยแหละ ที่ผลิตขยะ แล้วเราก็มาดูระบบปฏิบัติการเรา เอ๊ะ ขยะ ผักใบไม้ เศษอาหาร อะไรอะไร โอ้โห เอ้ย ขยะที่มันเป็นอนินทรีย์อะเนาะ พลาสติกเอย
ค่ะ
โลหะ แก้วขวด ทำไมมันเยอะอย่างนี้ แล้วเราก็ดูด้วยสายตาค่ะ
อืม
ความรู้สึก มันเป็นสัดส่วนที่เยอะมากเลยนะ เราตกใจอะ แล้วก็พอออกไปดูที่ที่ทิ้งขยะปุ๊บ มันเป็นสัดส่วนที่เยอะมาก เราก็คิดว่าทำยังไงเราถึงจะลดมันได้นะ เอาแค่ตัวเราก่อน เราคงไปคิดให้คนอื่นทำเนี่ย คงไม่ได้ เราก็มองว่าฉันทำอะไรได้บ้าง เราทำอะไรได้บ้าง หน่วยงานเราทำอะไรได้บ้าง ก็เลยจึงเกิดไอเดียว่า ลด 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 ลดก่อน ใครจะบอกว่าอุ๊ย
อืมค่ะ
มีวัสดุทดแทน มี เอ่อ อะไรมาทดแทน เราเข้าใจ แต่เรามองว่า เฮ้ย เราในส่วนที่เราลดได้เนี่ย เราลดก่อน เพราะว่าไอ้ส่วนทดแทนตรงนั้นเนี่ย เราเก็บ เราเผื่อเอาไว้ให้ใช้ในส่วนที่จำเป็นดีไหม โลกเรา คุณหมอ คุณแพทย์ หน่วยงานวิจัย ผู้ป่วยติดเตียง คนพิการ ค่อยใช้ไอ้วัสดุสิ้นเปลืองพวกนั้น แต่เราเนี่ยสามารถทำได้ เราลดก่อน ก็จึงเป็นที่มาว่า
อืม
งั้นฉันลุย เพราะว่ากฎหมายไม่ได้ผิด ฉันลุย
ใช่ค่ะ
ก็เลยก็เลยจึงเป็นที่มาค่ะ
อ๋อค่ะ
ลดก่อน เพื่อให้ เพื่อให้มันลด เราเหลือศักยภาพเอาไว้ใช้สิ่งที่จำเป็น
อืมค่ะ
คือไอเดียหลักๆ เริ่มคิดจากอย่างนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ โอ้ แหม เปิ้ล เปิ้ลชื่นชมมาก ๆ เลยค่ะแล้วตอนที่
<laughs>
เอ่อ คุณ คุณมนัทยาทำเนี่ยนะคะ เอ่อ ไม่ทราบเริ่มจากตรงไหนก่อนคะ เอ่อ ลดในเรื่องของลดการใช้หลอด ลด เอ่อ หลอดพลาสติก ลดการใช้แก้ว เอ่อ ลด ลดอะไรบ้างคะ
หลอด
ตรงนี้คะ
หลอดก่อนเลย
ค่ะ
หลอดก่อนเลย เพราะว่าเราประกาศเลยว่าไอ้หลอดเนี่ยเราหยุดใช้แล้ว ประกอบกับช่วงเวลานั้นเนี่ยก็จะมีน้องแมวน้ำ
อืม
น้องปลาโลมาอะไรที่เขามีข่าวออกมาเยอะแยะ หลายคนเห็นแล้วก็สะเทือนใจเนาะ
อืม
เราก็ได้ใช้ช่วงเวลาโอกาสตรงนั้นเนี่ยประกอบกันไปด้วย
ค่ะ
แล้วก็รณรงค์ เราก็ถือว่าเรา success นะคะ แต่สิ่งสำคัญคือเราจะแจ้งลูกค้าก่อนล่วงหน้า
อืม
คือ คือเราไม่มีหลอด ยกดื่มเลยค่ะ ทางร้านเรายกเลิกการใช้หลอดแล้วค่ะ
อืม
ยกดื่มเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เริ่มจากหลอด แล้วก็ขยับมาเป็นถุงก๊อบแก๊บหูหิ้วอะค่ะ ซึ่งจริงๆมันก็เป็นน่าจะช่วงเวลาเดียวกันกับในบ้านเมืองในสังคมเราก็พยายามลดใช้ถุงหูหิ้วมาใช้ถุงผ้าเป็นช่วงเวลาเดียวกัน
ค่ะ อืม
แต่เราเนี่ยพอเริ่มแล้วเราไม่เปลี่ยน เราไม่ย้อนกลับ เราเดินหน้าต่อ
อืม
ให้มันเข้มข้นมากขึ้น ค่อยๆลดทีละชิ้น
อืม
หลอด ถุง กล่องใส่อาหาร ถ้วยกาแฟ ฝาปิด
อืม
ค่อยๆทำเป็นสเต็ป เพราะว่าเราเองเนี่ยมันก็ต้องรับแรงกดดันจากสังคมพอสมควร เราค่อยๆทำ แต่ว่าเราก็สื่อสารและเราไม่หยุดนะคะ ต้องเรียนอย่างนี้
ค่ะ อ๋อ
<laughs> ไม่หยุดทำ <chuckles>
ค่ะแล้วเห็นเอ่อ <chuckles> แล้วแล้วเห็นเห็นเห็นอ่าอาจารย์อาจารย์เต้ยอาจารย์สมฤดีบอกว่าหลังจากนั้นก็มีการเอ่อรณรงค์เรื่องของการที่ว่าต้องรับประทานอาหารให้หมดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ คืออย่างงี้
เออ
ลูกค้ามาถึงเราจะเรียน
ตรงนี้ทำยังไงคะค่ะ
ก่อนเลย คุณลูกค้าคะ สั่งแต่พอรับประทานนะคะ เอากล่องเอาปิ่นโตมาไหม
อืม
ถ้าทานไม่หมด ต้องใส่กล่องใส่ปิ่นโตเรากลับนะ ทางร้านไม่ได้มีกล่องที่ใช้ครั้งเดียวให้แล้วนะ
ค่ะ
เราต้องเรียนอย่างนี้กับคุณลูกค้าทุกท่าน ซึ่งถ้าลูกค้าจะตัดสินใจว่าไม่รับประทานร้านนี้ อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของลูกค้า แต่เราก็เรียนด้วยความเคารพอะค่ะว่าเราขอแจ้งก่อน สั่งแต่พอรับประทานในวันนี้
อืม
ไม่อย่างนั้นต้องไปหากล่องหาปิ่นโตในรถมาเผื่อนะคะ
ค่ะ
เราจะเรียนก่อนเราเหนื่อยนะคะ
อ๋อแล้วถ้าเขาไม่มีถ้าเขาไม่มีกล่องปิ่นโตมาก็สามารถยืมจากทางร้านได้
ก่อนหน้านี้เรามีให้ยืม
เหรอคะ
แล้วก็ตอนหลังมาเนี่ยคือกลายเป็นว่ายืมแล้วคุณลูกค้าเองเนี่ยก็ไม่ได้ตระหนัก
ค่ะ
ตอนหลังเราก็ยกเลิกการยืมตรงนี้นะคะ
อา
แล้วก็จะพยายามเรียนคุณลูกค้าล่วงหน้าเลย
ค่ะ
เพราะว่าเราเองเนี่ยก็ซีเรียสเนาะ เราก็ไม่อยากให้อาหารเหลือ
ใช่ค่ะ
เพราะสุดท้ายเป็นภาระ
อืม
เราอยากให้สั่งแต่พอรับประทาน
ค่ะ
เราต้องเรียนลูกค้าแล้วตกลงกันก่อน
แล้วแล้ว
ต้องอย่างเงี้ยค่ะ
อา แล้วแล้วอย่างงี้เนี่ยเอ่อลูกค้าเขามี feedback ยังไงคะเขาโอเคไหมคะอย่างสมมุติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะโอเคอย่างงี้สักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
จริงๆต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าส่วนใหญ่เลยเนี่ยโอเค หลายๆท่านบอกเออดีเนาะเออดี
อืม ค่ะ
คือส่วนใหญ่โอเค แต่ส่วนที่ไม่โอเคเนี่ยมักจะเป็นกรณีที่ตัวเองไม่ทันได้ตั้งสติอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ไม่ทันได้ตั้งสติ ไม่ทันคิดเนี่ย
อืม
ก็จะเหมือนโวยวาย เฮ้ยรักโลก
อืม
แต่ไม่รักลูกค้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้อืมโอ้โฮก็พูดแรงเหมือนกันนะคะ
<laughs> รักโลกแต่ไม่รักลูกค้า
ค่ะอืม
หรือว่าเอ๊ะ ไอ้วัสดุทดแทนก็มีเนี่ย กล่องรักโลก อะไรก็มี เราบอก ค่ะ เข้าใจค่ะ แต่เราก็ไม่อยากให้ใช้ถ้ามันไม่จำเป็น เพราะว่าในการใช้เนี่ย มันก็เกิดความสิ้นเปลืองในการผลิต มันก็เปลืองพลังงานอยู่ดี
อืม
ถ้าเราเตรียมตัวได้แล้วเราอาจจะกลับมาลำบากอีกนิดนึง แต่ว่ามันขยะมันไม่เกิดเนี่ย
อืม
ประโยชน์มัน มันมากกว่า อยากให้ช่วยกันคิดตรงนี้มากกว่าค่ะ ประโยชน์มันมากกว่าค่ะ
ค่ะแล้วแล้วแล้วอย่างงี้ถ้าเกิดสมมุติเขาไม่ไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรมาเลยทางร้านเนี่ยจะเอ่อเปิ้ลเห็นมีบางร้านนะเขาบอกว่าถ้ากินไม่หมดถูกปรับทางร้านทำอย่างงี้ด้วยไหมคะ
อ๋อ อ๋อ เราไม่ได้ปรับค่ะ อาจจะมีบางเคส
ค่ะ
เช่น บางเคส ฉันไม่ยอมจริง ๆ ฉันเหลือกุ้งตัวนี้ฉันจะเอากลับ
อะฮะค่ะ
ฉันจะ โอ้โฮ จะมีเรื่องให้ได้ สิ่งที่เราทำก็คือ กล่องข้าวของพนักงาน เพราะทุกคนจะมีกล่องอาหารไว้คอยมาตักข้าวตักอะไร
อืม
เราจะเสียสละเลย คุณพี่คะ อันนี้เป็นกล่องของพวกหนู หนูเสียสละให้ ถ้าพี่ผ่านมาวันไหนมาคืนหนูก็ได้
อืม
คือเราจะยอมเลย
อืม
ยังไงเราก็คงไม่ไปหาไอ้วัสดุใช้ครั้งเดียว
ค่ะ
แต่เราถือว่าเราให้กล่องนี้ แล้วพี่เก็บเอาไว้เอาใช้ซ้ำ
อา
เราก็โอเค
อืม
เหมือนกับให้พี่เขาเรียนรู้ด้วยแหละว่า
อืม
พี่ต้องมีกล่องอย่างงี้ติดตัวไปนะ อันเนี้ยของหนู หนูให้พี่ยืม
อา
ถ้าพี่ผ่านมาเมื่อไหร่คืนก็ได้ ไม่คืนเราก็ไม่ว่า
อา ค่ะ
ก็คือแก้ปัญหา
อ๋อ
หมายถึงมันจะต้องมี แพลน บี ในการแก้ปัญหา ซึ่งไอ้ที่เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย มันน้อยมาก แล้วการที่เราให้กล่องของเราไปเนี่ย
อาค่ะ
เป็นการแก้ปัญหาในฐานะธุรกิจบริการเนาะ เราก็ว่าเราทำดีที่สุดแล้ว
ค่ะ
ในมุมของเราอะค่ะ
อืม อาค่ะแล้วแล้วแล้วอย่างเงี้ยคือเปิ้ลสงสัยมากเลยเพราะว่าร้านอาหารโทษทีนะคะขอขอเรียกเอ่อเอ่อเอ่อพี่นะคะเอ่อ
อา ค่ะ
ร้านอาหารของพี่เนี่ยเป็นร้านอาหารทะเลด้วยใช่ไหมคะเปิ้ลก็คิดว่าเอ๊ะถ้าถ้าพูดถึงทานหมดเนี่ยอย่างสมมุติถ้าเปิ้ลสั่งหอยแมงภู่อบอย่างเงี้ยค่ะเปิ้ลทานแต่เนื้อแต่แต่เปลือกเปิ้ลยังเหลือได้ถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ คือจริง ๆ การเหลือเนี่ย เราก็ เราจะต้องปิ มี เป็นผู้รับผิดชอบจัดการกับเขาในส่วนที่เหลือ เราไม่ได้ตำหนิลูกค้าในเรื่อง
ค่ะ
"อุ๊ย เหลือไม่ได้ คุณเหลือไม่ได้
ค่ะ
" แต่ความพยายามที่ลูกค้าจะเอากลับเนี่ย ต้องหาภาชนะอะไรมาใส่กลับ เราแต่จริง ๆเราเองเนี่ยเราไม่อยากให้เหลือนะคะ
อืม
อยากให้รับประทานพอดี
ค่ะ
ๆ เหลือก็แค่เปลือกกระดูก
อ๋อ อาใช่หรือหรืออย่างที่เปิ้ลที่เปิ้ลบอกอย่างที่เมื่อกี้หอยแมลงภู่อย่างเปิ้ลถ้าสั่งหอยแมลงภู่อบมาอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราทานได้แต่เนื้อเนาะแต่ไอ้เนื้ออะค่ะแต่แต่แต่ไอ้ตัวตัวเปลือกอะค่ะมันเหลืออย่างเงี้ยคือเราก็ยังเหลือได้ถูกต้องไหมคะไม่ต้องทานเปลือกเนาะ <laughs> มันต้องเหลืออยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะมันต้องเหลืออยู่แล้ว มันต้องเหลืออยู่แล้ว แล้วเราเองเนี่ย
ค่ะ
ก็แยกขยะค่ะ อย่างเปลือกหอยแมลงภู่ก็จะไปหย่วน
โอเคค่ะ
อยู่ในส่วนขยะอินทรีย์
อ๋อ
เดี๋ยวก็ไปปุ๋ยไปใบผัก
โอเค
เราแยกค่ะ
ค่ะ อา
เราแยกจน ขยะที่ไปสู่ระบบเทศบาลจริง ๆ เหลือน้อยมาก เพราะว่า
ค่ะ
เอาใบผักเศษอาหารเราแยก เรามาหมักปุ๋ยเองค่ะ
อืม
ที่ร้าน ใบผักใบอะไร เราทำปุ๋ยเอง เราขึ้นกองปุ๋ย แล้วก็เวียนใช้อยู่ภายในร้านเนี่ยแหละค่ะ
โอเค
เราแยกเทคนิคคือต้องแยกค่ะ
อ๋อค่ะเพราะ แยก
ใช
โอ่เคค่ะเพราะอย่างอย่างผักเผือกมันเพราะว่าแน่นอนอย่างอาหารทะเลถ้าเกิดพวกนึ่งย่างมันคงไม่ต้องมีอะไรมากแต่ว่าถ้าบอกพวกพวก เอ่อบางทีนึ่งมันก็จะมีนะคะพวกเอ่อใช่พวกเอ่อขึ้นฉ่ายอะไรใช่ไหมคะหรือว่าเป็นซุปๆมันก็จะมีพวกผักเผือกตรงนั้นน่ะค่ะตรงนั้นเนี่ย
เปลือก เป็น
เราก็ เราก็ต้องทานให้หมดหรือเปล่าคะ
เป็นขยะอินทรีย์ คืออันนี้ไอ้เรื่องการทานให้หมดหรืออะไรเนี่ยเราเนี่ยจะไม่ได้บังคับให้ลูกค้าต้องทานหมดแต่เราเพียงบอกว่าสั่งแต่พอทานเพราะว่าในส่วนที่เหลือเนี่ย
เออสำหรับลูกค้า ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เราไม่มีกล่องที่จะใส่บรรจุให้กลับบ้านคุณลูกค้าถ้าอยากนำกลับ
โอเค เข้าใจเลย
ต้องนำปิ่นโตหรือกล่องมาเอง
ค่ะ อื
ค่ะ
มค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆก็คือว่าอย่างสมมุติถ้าสั่งกุ้งมาห้าตัวก็คือต้องทานให้หมดห้าตัวนะใช่ไหมคะ
ควรจะ ควรจะแล้วก็ควรสั่งแต่พอทานค่ะหลักการ
ค่ะ เอ่อแต่ว่า ค่ะแต่ว่าถ้าไอ้ตรงส่วนที่มันต้องเหลือจริงๆอย่างเช่นเปลือกกุ้งอะไรเงี้ยมันก็ยังเหลือได้อาอันนั้นใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ค่ะเหลือได้แล้วเราเองเนี่ยแหละต้องเป็นผู้ดำเนินการต่อในการแยกเขาว่าจะจัดการเขายังไงไปอยู่ส่วนไหนบ้าง
<chuckles> อืม อืมค่ะแหมก็โอ้เปิ้ลเปิ้ลฟังอย่างนี้เปิ้ลก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะที่ที่ที่มี
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ร้านอย่าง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 ของเอ่อคุณมนัทยาเพราะว่าทางทางทางเปิ้ลเองจริงก็ก็ทำเกี่ยวกับในเรื่องของเนี่ยค่ะการจัดการเอ่อสิ่งแวดล้อมขยะแล้วก็เปิ้ลเชื่อเหลือเกินว่าจริงๆมันมันคงไม่ได้แค่เฉพาะคนกลุ่มกลุ่มเดียวที่จะทำให้ทุกอย่างมันมันดีได้มันต้องอาศัยความร่วมมือกัน
ต้องช่วยกัน
ใช
ใช่ค่ะใช่ค่ะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะในในในส่วนของเราเราตั้งตั้งความหวังอย่างนั้นเรื่องพฤติกรรมค่ะ
่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เอ่อยังไงนะคะถ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมสนใจนะคะอยากที่จะไปร้านของคุณมนัทยานะคะเอ่อก็คือชื่อร้านอาหารสายลมอยู่ที่บางปูจังหวัดสมุทรปราการนะคะก็ถ้ามีโอกาสก็ก็ไปไปไปเยี่ยมคุณมนัทยากันได้นะคะก็น่าเสียดายมากเลยค่ะวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณเอ่อคุณมนัทยาเป็นอย่างสูงนะคะที่สละเวลามาพูดคุยกับเราในวันนี้พวกเราก็คงต้องขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะและพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ